พาหุงสหัสสมภินิม
มิตสาวุธันตังครีเมขรังอุทิตโกรสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยชิตสัพพรัตติงโครัมปนารวกมะกมทัตตยักขังขันเทสุทันทวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขจวรังอติมัตตโพตังทาวังกิจักกมสนีวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอมเขตคากมติหันสสุธารุนันตังทาวันติโยจนะปะทังบุริมาลวันตังอิทเทภิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตตมุทลังอิวะคาพินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจกังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเทระพุจเกนะธรรมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาอติทิพุจเกนะสุทัตตหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมินทิปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัฏฐคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมทันเทหิตวานเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิกมายนโรสปัญโย
มหากาลุนิโก
นาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปะโตปโมทติสุนัขปตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมหุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลบันทัตเทปทักขิเน
ทุกขปัตตาจะนิ
นิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัสสิสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาจันตุเทวตากตา
สัพเพพุทธา
ปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเทนะรักขังพันธามิสัพพโส